ส่องเบื้องหลังฟิตติ้งพรหมลิขิต ฟินเวอร์ โป๊ป ธนวรรธน์กลั้นเขินหนักมาก สิ้นสุดการรอคอยแล้วล่ะค่ะสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิต ละครพีเรียดภาคต่อจากบุพเพสันนิวาสของผู้จัดคนเก่งอย่างหน่องอรุโณชา โดยมีการดึงนักแสดงเก่าอย่างพระเอกนางเอก โป๊ป ธนวรรธน์และเบลล่า ราณี ปั้นจั่น ปรมะ และปรางกัญญรัตน์ และคนอื่นๆอีกมากมาย พร้อมด้วยนักแสดงรุ่นลูกอีกคับคั่ง โดยเมื่อวานวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา พรหมลิขิตก็ได้เริ่มถ่ายฟิตติ้งกันแล้วกับนักแสดงนำอย่างโป๊ป ธนวรรธน์ เบลล่า ราณี ปั้นจั่น ปรมะ และปรางกัญญรัตน์ โดยใน อินสตาแกรม ของ บอสแคท ก็ได้ปล่อยภาพฟิตติ้งภาพแรกออกมาเรียกน้ำย่อย ออกมาให้ชมกันเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะพามาส่องบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายภาพฟิตติ้งเมื่อวาน บอกได้เลยค่ะเบื้องหน้าสวยหล่อ แต่เบื้องหลังนั้นน่ารักมาก แถมยังเป็นโมเมนต์ฟินๆของคู่จิ้นโป๊ปเบลล่า และพี่โป๊ปของเรานั้นก็เขินซะด้วย น่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะอดใจรอแทบไม่ไหวจริงๆเลยล่ะค่ะแบบนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ